สวัสดีจ้า มื้อนี้เกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอ จะพามาเลาะชมสวนหน้าบ้านค่ะ เป็นสวนดอกไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสวนพืชผักมันจะเข้าไปบ่ได้นะคะ เข้าสวนบ่ได้เพราะว่าฝนตก เพราะว่าฝนตก เพิ่งเซา ตกทั้งคืนแล้วค่ะ พามาชมดอกไม้ก่อนดีกว่านะคะ ดอกไม้ที่เห็นตอนนี้ก็คือฤๅษีผสมค่ะ มีหลากหลายอย่าง สวยงามมากค่ะ ปลูกไว้ข้าง ทำเป็นหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เฮาจะค่อยๆ พาย่างจากหน้าบ้านไปหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ไปหลังบ้านฝั่งทิศตะเวนตกนะคะ ของบ้านสวนสามพอเฮา จะเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆ จะพาชมข้างบ้านก่อน ข้างบ้านทางทิศตะวันตกก่อนนะคะ ดอกไม้ สวยงาม ชุบชุบชุบ อันนี้ดอกกระดุมทอง ต้นบักฮุ่งน้อยก็มี <laughs> ปลูกรวมกันเบิดค่ะ เทิงอาหารปาก อาหารตา อาหารใจนะคะ มีครบเบิด ทางไร่ของเฮา ทางบ้านสวนของเฮา ค่ะ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยที่เห็นนี่เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชค่ะ อันนี้คือทางไปบ่อปลานะคะ กล้วยกะเครือบักใหญ่ค่ะ ตัดยามใดแจกพี่แจกน้องกินบ่หวาดบ่ไหวค่ะ คันแม่ค้าเพิ่นมาทันกะไคแน่ พอได้ขายได้เงิน <laughs> อ้าว ใต้ต้นกล้วยก็ยังมีดอกไม้สวยงามให้ชม อันนี้ก็เป็นขิง กินใบอ่อนๆ กับตำบักหุ่งนะคะเนาะ ก็จะมีบอน บอนก็มีแต่บอนบานๆ นะคะ บ่ได้สรรหาบอนราคาแพงนะคะ เอาที่เฮามี ที่เฮาพอเพียง ที่เฮามีความสุขนะคะ บ่ได้เน้นของมากค่ามากราคา ซุ้มนี่จะเป็นซุ้มผักปลอดสารนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นต้นขจรนะคะ ก็มีดอกอยู่นะคะ ต้นดอกขจร ซุ้มนี่จะเป็นซุ้มปลอดสารพิษ ผักปลอดสารนะคะ ที่เพิ่งรื้อแปลงเสร็จนะคะ ตากดินไว้ก่อนจักอาทิตย์จั่งสิมาลงใหม่ สังเกตเบิ่งอยู่สวนจะติดน้ำไว้ตลอด เพราะว่าเป็นดินหินแห่ น้ำจะแห้งไว ฉะนั้นต้องมีระบบน้ำไว้ทุกที่ แม่นฝนตกแฮงนี่ คันบ่ตกอีกจักมื้อหนึ่ง ทางสวนเฮาก็ได้หดแล้วค่ะ เพราะว่าดินค่อนข้างแห้งไว อู้ แนมเห็นไกลๆ พุ้นก็กล้วย กล้วยหอมคาเวนดิชอีกคือเก่า หอมทองส่วนมากจะตัดออกไปเบิดแล้วนะคะ พ่อค้าจะมาเอาไปเบิดแล้ว จะเหลือแต่หอมคาเวนดิชไว้ให้แม่ค้าที่เพิ่นเอาไปทอดนะคะ เฮ็ดหม่องนั่งเล่นไปนำ เป็นสวนสบายสบายสไตล์ไร่สามพอค่ะ เฮ็ดทั้งสวยงาม ทั้งได้กิน ทั้งได้เป็นอาหารตา ทั้งได้เป็นอาหารปาก ซุ้มนี่จะเป็นชมจันทร์ค่ะ เป็นชมจันทร์ มีดอกให้เก็บแล้ว เป็นยาระบาย เหมาะสำหรับคนท้องผูกนะคะ สามารถปลูกไว้ติดบ้านเฮา เพื่อกินเป็นยาระบายได้ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่อนข้างกว้างนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดนี่ 1 ไร่กว่าๆ ค่ะ 1 ไร่งานหนึ่งประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้กล้วย กล้วยผา กล้วยผาเอาไว้ถ้าชมดอก 3 ปีจั่งสิออกดอกเพิ่นว่า ยามใดน้อสิได้ออกดอก สิได้พาชม นี่ก็กล้วยค่ะ มีแต่เรื่องกล้วยกล้วย พาไปเบิ่งสระ สระเลี้ยงปลามีสองบ่อน้อยๆ พอได้กินในครัวเรือน บ่ได้จำหน่ายนะคะ ที่เห็นน้ำเปิดใส่นี่คือ น้ำเปิดซักผ้าค่ะ บ่มีน้ำหม่องไป เพราะว่าเชื่อมต่อกัน ก็เลยเอาลงบ่อ นี่เป็นทุเรียนค่ะ เป็นคนมักกินทุเรียน ก็เลยปลูกไว้เพื่อจะบ่ได้ซื้อเพิ่นแพงนะคะ รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นอยู่ค่ะ กำลังได้ 1 ปี ครบปี 1 ปีพอดี ส่วนมังคุดนี่กะมักมังคุดคือกันค่ะ มังคุดรู้สึกว่าเพิ่นโตช้าค่ะ เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ใหญ่เท่าที่ควรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าดูแลบ่ดี หรือว่าเพิ่นเป็นพืชที่ค่อนข้างโตช้า ขอบสระก็จะมีดอกกระเจียวค่ะ ดอกกระเจียวหน้านี้เพิ่นก็สิบ่ค่อยมีดอกปานใดแล้ว พอแยกต้นพันธุ์แล้วนะคะ พอขยายได้แล้ว ไปปลูก ต้นตะลิงปิง ต้นตะลิงปิงนี่บ่มักปานใดค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวแฮง เข็ดฟัน แต่ว่าปลูกไว้เพื่อให้เพิ่นมี <laughs> ปลูกมี มีแล้วก็บ่อยาก คือเพิ่นว่า ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ บักพร้าวน้ำหอมค่ะ เริ่มใหญ่แล้วค่ะ ปีหนึ่ง ทั้งเบิดนี่คือปลูกพร้อมๆ กันนะคะ ปีหนึ่ง ต้นกอนี่แม่นกล้วยหอมทอง ตัดเครือไปแล้วนะคะ มีแต่ต้นสำรองเพิ่น บ่ได้มีเครือ ไป ชมรอบบ่อ รอบบ่อก็จะปลูกหลายอย่างค่ะ มีบักม่วง มีบักพร้าว ผลไม้ พยายามให้มันมีครบนะคะ เพื่อจะบ่ได้ไปซื้อเพิ่นกินในอนาคตข้างหน้า นี่ก็จะเป็นละมุด ละมุดก็เห็นหน่วยแล้วนะ อยู่ไสนอ หาก่อนค่ะ ชึบชึบชึบ นั่นเด้ ปึ๊บ มีเจ้าของเพิ่นมาจองมดแดง สงสัยจะแซ่บ จะหวาน พาชม ต้นนี้บักพร้าวปลูกใหม่ค่ะ สามต้นเพิ่นตาย บักม่วง จักบักม่วงพันธุ์อีหยังเป็นยอดอ่อนหลอดไปพู้น ไปแตกอยู่เทิงๆ จักสิตัดออกหรือว่าปล่อยให้เพิ่นแตกเทิงๆ จั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าสมควรที่เฮาสิตัดออกหรือว่าเฮาจะปล่อยให้เพิ่นแตกอยู่เทิงสูงๆ เพราะว่ากะบ่ค่อยมีความรู้คือกัน คอยศึกษาไปนำกันเนาะค่ะเนาะ บักกอกน้ำนี่แหล้ว ได้กินตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่น เป็นเรื่อยๆค่ะ เพิ่นจะเป็นจอไปเรื่อยๆ ตัวหนึ่งหน่วยใหญ่ ตัวหนึ่งหน่วยน้อย ตัวหนึ่งกำลังเป็นดอกค่ะ ได้กินเรื่อยๆ เบิ่งแมงเต่าทองมาเจาะใบ แหม กินม่วนเลยเด้อ พู้น ปล่อยให้เพิ่นกินเลยค่ะ จ่งแต่หน่วยไว้ให้แหน่เด้อ กินแต่ใบหั่นเด้อ <laughs> มาบ่อปลา บ่อปลามีหยังนอ ผะสิว่าเนาะ บ่อปลาก็เลี้ยงหอย เลี้ยงหอยขม หอยจูบบ้านเฮา แล้วก็จะมีหอยเชอรี่ เพิ่นลงเบิดแล้วค่ะ มันเริ่มแดด แล้วก็มันตอนเที่ยงเนาะ ถ้ามาเบิ่งตอนเช้าคือจะหลายแฮง เพิ่นจะเกาะอยู่ฝั่งหลายแฮง บ่อนี่ บ่อที่เห็นนี่ ตัวนี้จะเลี้ยงปลาช่อน ปลาหมอ ปลาดุกค่ะ ปลาหมอกับปลาช่อนน่ะ ส่งสิแม่นหนีน้ำเบิดแล้วค่ะ เห็นแต่ปลาดุก ช่วงบางหนึ่งหันเห็นปลาช่อนขึ้นมา แต่ว่าช่วงนี้บ่เห็นเลยค่ะ สงสัยจะกระโดดหนีแล้ว ข้างทางบ่ออีกหนึ่งจะเป็นปลูกข่า ปลูกข่าอ้อมไว้ ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ ตะไคร้นี่จะตัดใบ จะตัดใบคลุมดินเลยค่ะ เพราะว่าคันปล่อยให้เพิ่นสูง เพิ่นจะบังน้ำ บังหัวสปริงเกอร์ จะบ่ถืกสิ่งที่เฮาปลูกไว้นะคะ ผลไม้ที่เฮาปลูกไว้ พายุเมื่อคืนค่ะ ผลของพายุเมื่อคืน เบิ่ง สิพาไปเบิ่งเนาะ กล้วยกะล้ม กล้วยกะล้ม หลักฮั้วกะล้มทับข่าค่ะ เสียหายต้องซ่อมแซมนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ รอบบ่อนี่ก็คือจะได้ลาพี่น้องไปแล้วนะคะ จังใดก็ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดคอมเมนต์ติเข้ามาเด้อค่ะเด้อ ว่าเว้าเป็นแนวใด คือเว้าช้าแท้นอ คือเว้าไวแท้นอ ให้ปรับปรุงเด้อค่ะเด้อ ทางน้องใหม่นี่จะได้พัฒนาเจ้าของนะคะ ตัวนี้เป็นหอมทองค่ะ กล้วยหอมทองเครือบักใหญ่ ได้อยู่ดอก 20 กว่ากิโลนะคะ โลละ 15 บาท ขายให้แม่ค้าก็สิได้ 300 ไป ใครสนใจหน่อกล้วยก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ สอบถามทางคอมเมนต์ก็ได้ หรือทางเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ บักฮุ่ง บักฮุ่ง ขวนเพิ่นหน่อยค่ะ ขวนเพิ่นน้อยหน่อย มักโลน ที่จริงเพิ่นหลายอยู่ค่ะ เพิ่นก็โลน โลนถิ่ม ขวนเพิ่นหน่อยแฮง แต่ว่าต้นนี่เหลือง สงสัยเพิ่นจะหึมน้ำค่ะ เหลืองแล้ว จะได้ตัดถิ่มละ บักม่วง บักม่วงก็ปลูกหลายอย่างค่ะ จักบักม่วงมัน บักม่วงใหญ่ พระมหาชนก อุ้ย หลายอย่าง ปลูก เขาว่าอีหยังก็คือซื้อมาปลูกเบิด นี่ก็กล้วย ส่วนมากที่เห็นเหลือนี่จะเป็นกล้วยหอมคาเวนดิชเด้อค่ะ ที่จะเห็นเหลือนี่ เพราะว่าแม่ค้าทั้งกล้วยหอมเพิ่นจะมาดูกว่าแม่ค้าทั้งกล้วยคาเวนดิชนะคะ กล้วยหอม แม่ค้ากล้วยหอมเพิ่นก็จะบ่เอากล้วยคาเวนดิชค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปบ่ได้ กล้วยคาเวนดิชก็คือให้พวกที่เพิ่นเอาไปทอดนะคะ จั่งใดก็ขอฝากช่องน้องใหม่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พาชมส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจะพาชมอีกทั้งหลังบ้าน อีกทั้งหลังบ้านนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า